เราคือผู้ช่วย ยายเรา
ได้ วันนี้แม่มีลูกโป่ง Happy Birthday มาให้ดูด้วย
อ๋อวันนี้ วันเกิดน้องถูกใจพอดีเลย
ใช่เหรอ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดน้องถูกใจก็เลย มีลูกโป่ง Happy Birthday to you ว่าไง
แม่จ๋าหลอกคุณผู้ชมเหรอ
จ้ะ อะไรนะลูก
หลอกคุณผู้ชมเหรอ
หลอกคุณผู้ชมที่ไหนแล้ววันเกิดหนูจริงๆ
แล้วทำไมไม่ Happy Birthday ของจริงล่ะ
<laughs> ก็วันนี้วันเกิดหนู
แล้วทำไม Happy Birthday ลูกโป่งทำไมไม่
ก็นี่ไงแม่กำลังจะมา Happy Birthday to you หนูนี่ไงลูก
วันนี้วันเกิดพ่อ
ไม่ใช
ใช่วัน่ เกิดหนูอะแหละ
โอ๊ยทะเลาะกันอยู่นั่นแหละแม่พูดก่อน
ไม่ได้ทะเลาะลูกพูดอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ทะเลาะนะ
คุย
เขาเรียกคุยค่ะ วันนี้วันเกิดหนูอ่ะพูดจริงๆแม่พูดจริงๆวันนี้วันเกิดหนู
แล้วทำไมไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีขนมเค้ก
เอาหนูอยากได้ขนมเค้กเหรอลูก
เอ้าทำวันเกิดต้องมีขนมเค้กด้วยเหรอ
ทำไมวันเกิดต้องมีขนมเค้กอะคะ
แล้วก็เหมือนวันนั้นไงคะ
เหมือนวันนั้นวันไหนคะลูก
วันนั้นที่วันเกิดน้องถูกใจวันแรก
เป็นลูกโป่งได้ไหมปีนี้เป็นลูกโป่งได้ไหม
เป็นลูกโป่งแทนแล้วกันนะลูกเราแบบอยู่อย่างพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
อ๋อคุณแม่ ก็ได้ค่ะ
ได้ไหมคะ <laughs> น่านะ Happy Birthday to you แต่ก่อนที่เราจะร้องเพลง Happy Birthday ให้กับน้องถูกใจนะคะเดี๋ยวเราก็มา เป่าลูกโป่งกันก่อนดีกว่านะจ๊ะ <laughs> แม่ขำหน้าหนูจังเลย <laughs> นี่ดูนะมันจะเป็นลูกโป่ง Happy Birthday แบบพิเศษสุดๆเลยนะลูกเนี่ยคัดสรรมาเพื่อหนูเลยนะ นี่
แม่ไม่เอาขนมเค้กให้หนูกิน ค่ะอันนี้
นี่
บอกแล้วไงว่ามันเป็นตัว R
ตัวอะไรคะ
R
ตัว R ตอนนี้เราก็ได้ตัวอักษรเยอะแยะเลยนะคะเป็น Happy Birthday นะเอาไปตกแต่งข้างล่างดีกว่าไหมคะลูก
ค่ะ
โอเค
คุณแม่คะดูสิคะ
ไปค่ะ ตัว P อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ค่ะ
And Y เหรอ
จ้าเอาตัว
Y
A ร่วงตัว A ร่วง
เย้
Y
Happy birthday
อ้าว ตัว B อยู่ไหนเนี่ย
เย้หนูขึ้นจับลูกโป่งได้แม่
หาตัว B มาให้แม่สิ ไหนผู้ช่วยไหนหาตัว B มาให้แม่
ไม่
นี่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 ตรงนี้นี่
ยังไงหนูก็จับได้แม่ เราคือผู้ช่วย ยายเรา
เฮ้ย
ของหัก
เป็นไรเปล่า
บอกมันหลายครั้งแล้ว เนี่ย
เป็นไงบ้างถูกใจเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวบีเนี่ย
ตกกระจายซื่อนะอะกูคนไก่มาเด้อ
มาหาแม่มา มาหาแม่มา ไหน ตกเพราะประมาทใช่ไหมล่ะใช่ไหม ตกเพราะประมาทถูกไหม เอาวางค่ะตัวหนู อ้าว Happy Birthday ยู
โอ้ยถูกใจหายไปไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย ถูกใจไม่เจอเลยถูกน้องเล็กหาถูกใจไม่เจอเลยถูกใจไปไหนเนี่ย
ถูกใจส่งเสียงสิลูกส่งเสียงจู้
ถูกใจไปไหนเนี่ย ถูกใจไปไหนไม่รู้เนี่ยหาไม่เจอเลย
ส่งเสียงสิ
โอ้หาไม่เจอเลย
ส่งเสียงจู
หายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วหายไปไหนถูกใจหายไปไหนเนี่ยถูกใจหายไปไหนเนี่ย
้
หาไม่เจอเลยหาไม่เจอเลยไปไหนเนี่ย โอ้ยหายไปไหนวะ หายไปไหนวะไปตามหาในครัวดีกว่ามีไหม